สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Honda CRV 2.0 Gen 2 Minor Change มี Cool Box รถปี 2006 เกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive รถใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส รถบ้านลำดับที่ 1 ผู้หญิงใช้มือเดียวออกป้ายแดง เลขไมล์แท้วิ่ง 132,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถขับเคลื่อน 4 ล้อ ภายในเบาะหนังสีน้ำตาลเดิมโรงงาน ภายในกว้างขวางสวยสะอาดมาก ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ เจ้าของใช้รักษาแอร์เย็นฉ่ำ รถสวยสภาพเดิม หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ภาษีหมด 10 พฤศจิกายน 2567 ขอขายที่ราคา 199,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0816462358 ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรถสวยอันดับ1ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ